สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องบันเทิงคนดังขอเสนอ ลาล่าได้บทเรียนแล้ว คืนดีลูลู่ ร่ายยาวเหตุผล 14 ข้อรับผิดติดนิสัยเอาแต่ใจ ในที่สุดแฟนของดูโอสายฮา ลาล่า อาร์สยาม และลูลู่ อาร์สยาม ก็ได้ยิ้มออกสักที หลังจากที่ลุ้นอยู่นานว่าทั้งสองสาวจะกลับมาเป็นเพื่อนรักกันอีกครั้งได้หรือไม่ เพราะนับตั้งแต่เกิดประเด็นความเข้าใจผิด ถึงขนาดมีการโพสต์ข้อความเหน็บแนมกันไปมาบนโลกโซเชียล กระทั่งล่าสุดบนอินสตาแกรมของลาล่า อาร์สยาม ก็ได้มีการโพสต์ข้อความร่ายยาว ประกาศข่าวดีให้แฟนคลับได้รับทราบกันทั่วกันว่า ตอนนี้เจ้าตัวกับลูลู่ อาร์สยามได้กลับมาคืนดีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมกับระบุเหตุผลส่วนตัวกว่า 14 ข้อว่า เพราะอะไรชีวิตของเธอถึงไม่สามารถขาดลูลู่เพื่อนซี้คนนี้ไปได้ ก่อนจะทิ้งท้ายด้วยการยอมรับว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ถือเป็นบทเรียนครั้งใหญ่ และสัญญาว่าจะไม่ยอมให้เกิดขึ้นอีก ทางทีมงานบันเทิงคนดังก็ขอให้ลาล่าและลูลู่เป็นเพื่อนกันแบบนี้ตลอดไปนะครับ สวัสดีครับ